ดูยังไงคนไหนมิตรคนไหนศัตรู วิธีดูอย่างแรกเลย เราจะดูเพื่อนที่เอาแต่พูดคำหวาน เพื่อนบางคนเนี่ยเข้าตำราปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ ต่อหน้าพูดจาหวานไพเราะ พอลับหลังกลับเอาเราไปนินทาว่าร้าย หรือเอาความลับของเราไปบอกต่อโดยไม่ได้รับอนุญาต บ้าแล้วใครมันจะอนุญาตล่ะครับ แต่ถ้าเขาเป็นเพื่อนแท้เนี่ยเขาจะพูดกับเราเหมือนกันเลยทั้งต่อหน้าและลับหลัง รวมทั้งช่วยเก็บความลับของเราไว้ด้วย สอง เพื่อนที่คอยเยินยอเราตลอดเวลา แม้เราทุกคนก็ล้วนแต่ชอบคำชื่นชมของคนอื่นทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเพื่อนเราเยินยอซะทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่เราทำผิดพลาด อาจจะทำให้เราหลงจนไม่รู้ก็ได้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด ถ้าเพื่อนแท้กันจริงอ่ะต้องรู้จักตักเตือนเวลาเราทำผิดด้วยความจริงใจ สาม เพื่อนที่คอยกดให้เราต่ำลง ไอ้พวกนี้ชอบพูดเกทับชอบข่มเราตลอดเวลา อวดแฟน อวดเสื้อผ้าแบรนด์เนม อวดเงินเดือน เขาทำเหมือนพูดให้เราฟังเฉยๆแบบไม่คิดอะไร แล้วก็ตบท้ายปลอบใจเราไม่ให้คิดมากเพราะว่าเราด้อยกว่า ไอ้แบบนี้มันทำให้เขาฟินแต่เราอะแย่ เป็นเพื่อนแท้เขาไม่ข่มกันขนาดนี้หรอก สี่ เพื่อนที่เอาแต่นินทาคนอื่นให้เราฟัง บางคนน่ะว่างไม่ได้หรอกชอบเอาเรื่องคนอื่นมาพูดลับหลังให้เราฟังอยู่เสมอ ทั้งๆที่บางทีเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเราเลยแม้แต่น้อย มันก็แค่สนุกปาก ลองคิดดูนะ ถ้าเขานินทาคนอื่นให้เราฟังได้ แล้วเวลาเขาอยู่คนอื่น เราจะเหลือเหรอ ห้า เพื่อนพวกชอบทำหน้าแบ๊วตลอดเวลาแบบไม่รู้เรื่อง พวกนี้จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เวลางานผิดพลาด แล้วก็บอกว่าตัวเองเขาไม่ได้ตั้งใจรู้เท่าไม่ถึงการ และเจ้านายที่ไม่ทันก็มักจะเอ็นดูไม่เอาเรื่อง ปล่อยให้เรารับผิดไปเต็มๆ ถ้าเป็นเพื่อนแท้กันนะนะ ร่วมกันรับผิดชอบสิครับ หก เพื่อนที่มีวิชาตัวเบาเป็นเลิศ หายตัวทุกทีเวลามีปัญหา แต่พอมีปัญหากลับมาขอความช่วยเหลือเราซะงั้น เพื่อนแท้กันนะนะ เขาจะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม เจ็ด เพื่อนพวกชอบมีข้ออ้างตลอดเวลา เวลาต้องแบ่งงานกันทำ เวลาต้องทำโอที พวกนี้มักจะมีข้ออ้างสารพัดสารเพมาเป็นประจำ ปวดหัว ตัวร้อน มีธุระ ปัดความรับผิดชอบด้วยการทิ้งงานให้เราทำ แต่พองานเสร็จแล้วครับ กลับมาเอาหน้าตลอด เพื่อนแท้เขาไม่เอาเปรียบเราอย่างนี้หรอกนะ เขาพร้อมที่จะช่วยเราตลอดเวลา และแปดครับ เพื่อนที่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เพื่อนพวกนี้ดูค่อนข้างยากบางทีเรารู้ตัวตอนที่มันทะลุหัวใจเราออกมาแล้ว บางทีนะต่อหน้ากันนะปกติมาก แต่ไปไปมามา งานที่เรามุมานะทำมากลายเป็นงานของเขาไปซะงั้น ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ เราอาจจะเจอเพื่อนรักเพื่อนร้ายได้ตลอดเวลา ดูให้ออกหาวิธีป้องกันตัวเองนะครับ เจอแบบนี้ไม่ต้องไปเต้นตามเกมเขา ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ถ้าเจอเพื่อนแท้เมื่อไหร่ ถนอมน้ำใจกันไปยาวๆเลยครับผม หลัก สิบเก้า ข้อในการเรียนรู้เพื่อให้ได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมในแบบของตัวเราเอง ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยการใช้ชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเช่นกัน ถ้าเราเรียนรู้มันเป็น ลองมาดูนะครับว่าเรายังขาดข้อไหนบ้าง แล้วเราจะได้ฝึกฝนเติมเต็มให้กับชีวิตเราให้ดีขึ้น อย่างแรกเลยคิดไว้อยู่เสมอนะครับว่ากว่าที่เราจะได้พบความรักความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ต้องผ่านประสบการณ์หลายระดับกว่าที่จะคว้ามันมาได้อย่างถาวร สอง เมื่อเรายังชนะมันไม่ได้ ก็เก็บเอาไว้เป็นบทเรียนชีวิตครับ สาม จงปฏิบัติตาม สาม อาร์ Respect for self เคารพตัวเอง Respect for others เคารพผู้อื่น และ Responsibility for all your action รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง สี่ จำไว้นะครับว่าการไม่ทำตามความปรารถนาของตัวเอง บางครั้งมันก็เป็นโชคอย่างน่าอัศจรรย์ ห้า ครับ จงเรียนรู้กฎและการฝ่าฝืนมันอย่างเหมาะสม หก จงอย่าปล่อยให้การทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อย มาทำลายมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ของเรา เจ็ด เมื่อรู้ว่าผิดอย่ารีรอที่จะแก้ไข แปด บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะ เก้า จงอ้าแขนยอมรับความเปลี่ยนแปลง แต่อย่าปล่อยให้คุณค่าของเราหลุดลอยไป สิบ บางครั้งความเงียบมันก็คือคำตอบที่ดีที่สุด สิบเอ็ด ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเป็นตัวของตัวเอง สิบสอง คิดไว้นะครับ ครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตเรา สิบสาม ถ้าขัดใจกับคนที่เรารักให้หยุดไว้ที่แค่เรื่องปัจจุบัน อย่าไปขุดคุยอดีตเด็ดขาด สิบสี่ จงแบ่งปันความรู้เพื่อเป็นหนทางแห่งความก้าวหน้า สิบห้า จงสุภาพกับโลกใบนี้ สิบหก หาโอกาสไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่เรายังไม่เคยไปอย่างน้อยปีละครั้งก็พอ สิบเจ็ด ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดคือความรักไม่ใช่ความใคร่ สิบแปด จงตัดสินความสำเร็จด้วยสิ่งที่เราต้องเสียสละ สิบเก้า ครับ ความรักคือการปล่อยวาง ให้อิสระเสรีแก่อีกฝ่ายไม่ใช่การครอบครอง จงเรียนรู้หลักการใช้ชีวิต สิบเก้า ข้อนี้นะครับ แล้วเราจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมในแบบของตัวเราเอง